กวงเส็ง บาย จีโน่
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับโน่กวงเสงวันนี้ผมจะพามาชมกับเจ้านี่ครับ Honda Civic ตัว 1.8e นะครับคันนี้เป็นรถปี 2008 บอกเลยว่ารถคันนี้สวยงามมากนะครับเดิมๆทั้งคันเดิมยันน็อตเลยเดิมยันน็อตเลยเดิมยันน็อตเลยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยครับผมไปกันเลยครับเอาละครับผมจะพามาชมกับด้านหน้าของเจ้า Honda Civic กันก่อนเลยนะครับผม เริ่มจากข้างหน้านะครับ เอาละครับผมจะพามาชมกับด้านหน้าของเจ้า Honda Civic ก่อนแล้วผมเริ่มจากข้างหน้านะฮะอันนี้ได้มาเป็นกระจังหน้าคาดโครเมียมนะครับมีโลโก้ Honda ดูตรงฝากระโปรงหน้าคันนี้ดีไซน์มาเพื่อให้มันลู่ลมนะครับผม บอกเลยว่าวิ่งด้วยความเร็วสูงไม่มีปัญหาแน่นอนครับสำหรับเจ้าคันนี้ คันนี้ได้มาทั้งไฟตัดหมอกเดิมจากโรงงานนะครับคันนี้บอกเลยว่าเดิมๆคันนี้เป็นรถลูกค้ามาเทิร์นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูส่วนของด้านอื่นกันบ้างครับ นะครับวันนี้เป็นในส่วนของตัวรอบรถนะครับผมคันนี้นะฮะเป็นรถสีเทาเดิมนะครับผม ตรงด้านจับประตูนะฮะคันนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วคันนี้ได้ล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับผม บอกเลยว่าสวยๆเลยครับแม็กเดิมๆเดี๋ยวนี้หายากมากนะครับสำหรับรถ Honda Civic ที่เดิมๆทั้งคันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในภายในกันดีกว่าครับไปเลยครับแล้วผมจะพามาชมกับในส่วนของด้านคนขับกันก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับรถคันนี้นะครับผมได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงนะครับตัดกับสีเบจบอกเลยว่าสวยงามมากทีเดียวนะครับคันนี้ เป็นระบบไฟฟ้ารอบคันนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะฮะกระจกปรับไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับผม แล้วคันนี้ยังมาพร้อมกับระบบแอร์ดิจิตอลนะครับ บอกเลยว่า สวยสะดวกสบายนะฮะคันนี้เป็นแบบเกียร์ออโต้นะครับผม ภายในดูกว้างขวางนะครับตามฉบับ Civic ใครได้ไปคันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากครับผมเดี๋ยวเราจะไปชมในส่วนของที่นั่งต่อหลังกันครับ แล้วผมจะพาไปชมในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารตอนที่2กันนะ ด้านหลังนะครับ ผมบอกเลยว่าภายในนั่งสบายมากครับผม คันนี้เบาะหลังเบาะสีดำนะครับ เดินด้วยด้ายแดงเหมือนกัน คันนี้ภายในดูกว้างขวางฉบับ Civic นะครับผม ให้ความสปอร์ตหรูหราและสบาย คันนี้นะผมบอกได้เลยว่าประตูข้างไม่มีการแกะทำสีนะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปชมกับ ห้องเก็บสัมภาระกันครับ พามาดูในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันนะครับผมคันนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่เคยติดแก๊สนะครับ คันนี้ซอกในเดิมนะฮะยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบหมดนะครับแชสซีเดิมไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนครับผมคันนี้ไม่เคยมีการแกะทำสีนะครับน็อตเดิมไม่ขยับเลย สำหรับเจ้าคันนี้ภายในที่เก็บของนะถือว่ามีความกว้างขวางมากนะครับสามารถจุกระเป๋าได้ ใบใหญ่ๆ กับของจิปาถะเล็กน้อยนะครับผมครับเจ้าคันนี้ ในส่วนของไฟเบรกนะฮะจะมีไฟเบรกทั้งหมด3ดวงนะครับมีตรงไฟท้ายแล้วก็ไฟดวงที่3ตรงนี้นะครับผมและเดี๋ยวยังไงผมจะพาไปชมกับ ห้องเครื่องกันนะไปกันเลยครับ ผมจะพามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับสำหรับเจ้า Honda Civic คันนี้นะครับผม นี่เป็นภายในห้องเครื่องของเจ้า Honda Civic คันนี้นะครับคันนี้เป็นเครื่องเบนซินขนาด 1.8 ลิตรนะครับผมระบบ i-VTEC คันนี้บอกได้เลยว่าห้องเครื่องภายในสะอาดมากครับไม่เยิ้มน้ำมันอันนี้ดูได้เลยนะครับผม ฝากระโปรงไม่มีการแกะทำสีนะครับน็อตเดิมไม่เคยขยับคานเดิมทุกอย่างเดิมซอกในเดิมหมดเลยนะครับผมคันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะฮะ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับคันนี้ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่140แรงม้าเลยนะครับผมบอกได้เลยว่า ช่วงล่างคันนี้ดีมาก เกาะถนน แน่นหนึบ บอกเลยนะว่าคันนี้ใครได้ไปคุ้มมากๆฮะ นี่ เอาละครับผมพาทุกท่านมาชมกับ Honda Civic คันนี้กันพอสมควรแล้วคราวนี้ผมจะมาบอกราคาค่าตัวของน้องกันนะครับปกตินะคันนี้สนนราคาที่ 298,000 บาทนะครับผม แต่สำหรับท่านใดที่มาจาก YouTube นี้นะครับผมมีส่วนลดพิเศษให้เลยทันทีนะครับ 20,000 บาทเหลือเพียงแค่ 278,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเจ้า Honda Civic ตัว 1.8e คันนี้นะครับผม คันนี้นะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับขึ้นอยู่เครดิตของลูกค้านะครับคันนี้ผ่อนได้สูงสุดนะครับ72งวดตกงวดละประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ ทางเรานะมีโปรโมชั่นของแถมให้ด้วยนะครับผม1เลยนะน้ำมันเต็มถังนะ2เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับผม3บริการหลังการขาย3เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตรนะ4นะบริการรถลากรถสไลด์นาน24ชั่วโมงนะครับ1ปีทั่วประเทศไทยเลยไม่ว่าท่านจะอยู่เหนือใต้ออกตกอีสาน สไลด์ได้หมดเลยเช่นกันนะครับ บอกเลยว่าคันนี้นะ คุ้มมากจริงๆสำหรับท่านใดที่กำลังหารถ Honda Civic ใช้งานเดิมๆนะฮะ คุ้ม ผมไม่มีอะไรจะพูดเลยนอกจากคำว่าคุ้ม รีบๆหน่อยนะครับผม คันนี้มาไวไปไวนะฮะสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะครับ รับรองว่าผมจะมีรถใหม่ๆ มานำเสนอหรือว่ามีทริคดีๆ ในการยืดไฟแนนซ์นะครับผม ฝากกดติดตามได้เลยแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้โน่กวงเสงคงต้องลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่นะวันศุกร์ทุกอาทิตย์ สวัสดีครับผม